เกษตรกรครับ เก็บเกี่ยวลิ้นจี่แล้วทำอะไรต่อดีครับ
ใช้เงินสิคะ
แล้วต้นลิ้นจี่ล่ะครับทำยังไง
แล้วมันต้องทำยังไงล่ะคะ
อยากให้ลูกดก
เจ้า
ผลผลิตคุณภาพดี
เจ้า
ขายได้ราคางามๆถ้าอย่างนั้นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรควรทำคือการตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวสิครับ แล้วจะแต่งกิ่งอย่างไรให้ลูกดกดกซียูซาเกษตรซ่ามหาสนุกมีคำตอบครับ และนี่ก็คือทีมตัดแต่งกิ่งอาวุธครบมือและฝีมือระดับพระกาฬ ที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรไทยแต่งกิ่งไม้ผลอย่างไรให้ลูกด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 กแต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจในเหตุผลที่เกษตรกรต้องตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวกันก่อนดีกว่าครับ
เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยมันจำเป็นต้องมีการตัดแต่งกิ่งเนื่องจากว่าเป็นกิ่งที่มีอายุเยอะแล้วใบที่สังเคราะห์แสงเองก็จะเริ่มเสื่อมสภาพ ส่งผลดีก็คือว่าหลังจากที่เราได้ตัดแต่งกิ่งที่ไม่มีประโยชน์ออกไปนะคะตัวกิ่งใหม่ก็จะสามารถที่จะแตกกิ่งออกมาได้แล้วสร้างใบใหม่เพื่อทำการสังเคราะห์แสงนะคะแล้วก็สะสมอาหารให้กับต้นเพื่อที่จะสามารถทำให้เกิดการออกดอกแล้วก็ให้ผลผลิตใหม่ได้และที่สำคัญเราจะตัดแต่งกิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะเพื่อให้มีแต่กิ่งที่เหมาะแก่การดูแลและหลังจากที่มันออกดอกติดผลแล้วการเก็บเกี่ยวก็สำคัญผลผลิตที่จะได้เนี่ยค่ะจะทำให้ขนาดของผลผลิตเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นเนื่องจากเราได้ตัดกิ่งที่อาจจะแย่งอาหารเราก็จะเป็นการจัดสมดุลระหว่างต้นกับผลผลิตการตัดแต่งกิ่งจะเป็นการควบคุมทรงพุ่มให้เหมาะสมเวลาเกษตรกรเนี่ยจะเข้ามาจัดการแปลงได้ค่ะ
เอาล่ะครับทีนี้ก็มาถึงวิธีการตัดแต่งกิ่งกับทีมงานคุณภาพกันครับหลักการพิจารณาก็คือไม้ผลที่เราจะตัดแต่งกิ่งต้องมีอายุ 3-5 ปีขึ้นไปควรตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวทันทีและไม่ควรตัดแต่งกิ่งช่วงหน้าฝนครับโดยกิ่งที่จะตัดออกหลักๆแล้วมีกิ่งกระโดงกิ่งที่ยื่นไขว้กันกิ่งหักกิ่งแห้งกิ่งที่เกิดตรงโคนต้น และอาจารย์ยังมีเทคนิคง่ายๆเพื่อป้องกันความเสียหายจากการตัดแต่งกิ่งครับ
ขั้นแรกเลยดูจากขนาดของกิ่งแต่ละขนาดก่อนแล้วก็เลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมอย่างเช่นถ้ากิ่งไม่ใหญ่มากก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งแต่ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นมาก็ต้องใช้เลื่อยตัดกิ่งหรือถ้าใหญ่มากๆก็อาจจะต้องใช้เลื่อยยนต์นะคะหลักการก็คือตัดแผลให้เรียบและให้อยู่ในแนวที่ไม่มีน้ำขังนะคะและถ้าหากเป็นไปได้ก็คือใช้ยากันราค่ะป้ายบาดแผลเพื่อป้องกันเชื้อราเข้าทำลายค่ะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคือผลผลิตหลังจากการตัดแต่งกิ่งแล้วค่อนข้างดีกว่าเดิมเรื่องของการจัดการต้นเรื่องของโรคแมลงลดลงแล้วที่สำคัญคือเขาเก็บเกี่ยวง่ายขึ้น
โอ้โห ตัดแต่งกิ่งซะเหี้ยนเตียนขนาดนี้ อย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับ เพราะเดี๋ยวไม่นานเขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาใหม่ แข็งแรงสมบูรณ์กว่าเดิม และให้ผลผลิตที่ได้คุณภาพมากกว่าเดิม ในฤดูการเก็บเกี่ยวถัดไปนั่นเองครับ ติดตามความรู้ดูสนุก ด้านการเกษตร ปศุสัตว์ การแปรรูป และเทคโนโลยีการเกษตรได้ทางช่องสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ CU ซาเกษตรซ่ามหาสนุกในตอนหน้านะครับ